เทถุงขยะ
อันวันนี้วันนี้ลูกชายจะมาโชว์เชฟเชฟก้อง เชฟกระทะเหล็กเทปกระทะเหล็กว่ะเชฟอะ เชฟก้องว่ะบักละ
เฮ้ย
เช
ไม่ใช่
บักละเชฟก้องว่ะ
ซอสเดวันนี้
ใส่ซอสว่ะเออเนี่ยแนะนำสูตรพร้อมไหม
เด
เออใส่เท่าไรจักสู กี่ช้อนเออสูตรนี่สูตรสูตรนี่บอกใครบ่ได้เด้ สูตรพญายโทกว่ะ
อืม
<laughs>
เดี๋ยวเจ้าของ เสิร์ฟเนาะ
สูตรเจ้าของ
เลย
จัดไป สูตรนี้บอกใครได้บอกบักละ
บ่ได้
บ่ได้ได้บ่ที่เด็ดบ่
บ่ได้
ให้แต่แม่แต้มก็บอกบ่ได้บ่ ป๋าบอกได้บ่ป๋า
บ่ไม่แต่เป็นคนพาเฮ็ด
บ่ นึกว่าสูตรคุณย่าบ่แม่นบ่
เช็ด
<laughs>
อีเด้อ
เปิดไฟ เปิดแก๊สเป็นบ่
เทน้ำมันก่อน
อ้าว เขาว่าเปิดแก๊สก่อนบ่ เปิดกระทะร้อนๆแล้วเทน้ำมันน่ะ
อืมสินะ
โอ้สูตรนี่เนาะลูกชาย โชว์ฝีมือทอดไข่ให้กินนี่เนาะ เอา เออเอา
อ่า ปัน
มาครับมา กับข้าวมื้อเย็นนี่คือสิแซ่บหลายเนาะ
มันผ่อนบ่ได้วะ
เอามันก็พรได้เด้ล่ะอีพรเห็นหยังอะน้ำมันคือใส่หน่อยแท้
ใช่ไรวะ
ฮะ
ใช่ไรวะ
สูตรบักหลาบ่นี่ต้องใส่อีกน้ำมันน่ะ น้ำมันเออ
ใส่อย่างไรแท้
มันมันจะฟูๆแล้วไข่อะ
ปรุงน้ำมันเลย
ใส่หน่อยใส่หลายก็อมเก่าเลยเวลาน้ำมัน อืมเอา ไข่ทอด เชฟก้อง ลูลิงคูลิงคูลิงน้ำมันในถั่วกระทะเนี่ย
เทดิ
โมเมนต์นี่ไหมเนี่ย เนี่ย
ได้ละได้ละ
เออนี่
มา
อืม อ่า เชฟก้องกระเทาะเหล็ก เปิดไฟแห้งๆไข่เดี๋ยวฟู่ๆเนาะ
สำเร็จกับพ่อกู้แล้ว
โอ้ไข่ทอดมื้อนี้คือสิแซ่บหลายว่ะ
ตื่นมา
ฮะ ตื่นยัง
ตื่นใคร
มึงได้กินกับปลาบ่ ให้มันใหม่ๆจังหน่อยเนี่ยเออ อ่า นั่นเลยครับ ไข่ทอดฝีมือลูกชาย
เอาจานไว้เตรียมจานไว้
โอ้ได้การพอดีได้ได้ได้เรื่องกันด้วยนี่บ่แม่นมาขอตังเป็นอย่างเดียวเด้อครับ
เอาจานนะ
ฮะ
เอาจานนะ
ไปหยิบอ่ะไปหยิบอาจารย์
หยิบมาเลยแหละ เย่ เย่ เฮ้บอย
โอ้ยกล่องเขาละ มั่วแท้ ชูชู อันนั้นพอไหมเออ
เย่
เออมาครับ ไข่ทอด เขากล้องเชฟกล้องครับเชฟกล้อง
อยากไป อยากไป
ยกใหม่เด้อ ยกโชว์จานไว้เนาะ นี่บ่เด้อใกล้ๆเออนี่ นี่ โอเค
นี่ต้องอร่อยขึ้นด้วยช้อนรอง
อืม เออต้องอร่อยขึ้น
เอ๊ นี่อร่อย
ไหนอร่อยเลยบ่
ได้
อร่อยมากๆเลยครับ
เอ๊ะเอาให้ครบกันเลย ต้องช้อน
ครบยัง
เขาแล้ว
โอ
เอ๊
ปิดแก๊สยัง
ปิดแล้ว
เตาแก๊สปิดแล้วบ่
ปิดไปได้เลย โอเค
ไปครับไปชิมกัน
ชิม
คลิปนี่ก็แค่นี้นะครับ ไปชิมก่อนไข่ทอดลูกชายกินแซ่บบ่ว้าวกินนี่ดี เอาทิ้งเอาทิ้งเออ
ทิ้งเสร็จแล้วทิ้งเสร็จเอา
นู่นถังขยะ
โอ้
เออ พ่อลูกสายป่วน เอาชิมดูชิมฝีมือเจ้าของดูแซ่บบ่เออ โอ้แซ่บหลายครับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับเด้อคลิปหน้าก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ลูกชายเนี่ยนะครับ หาค่าสตาร์ทครับผม ขอบคุณครับที่รับชมบ๊ายบายลาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม